สวัสดีค่ะ อยู่กับเก่งนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เก่งขอพาทุกคนมาอยู่ที่งาน New Lens on Future Cities ซึ่งงานนี้เป็นงานที่จัดขึ้นโดยเชลค่ะ เพื่อให้เราได้ตระหนักถึงความสำคัญของการวางผังเมืองและการใช้ทรัพยากรในอนาคต เพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละค่ะจะมีผลต่อเมืองใหม่ๆ และก็รวมถึงกรุงเทพของเราด้วยค่ะ ส่วนจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
สำหรับงานสัมมนา Shell New Lens on Future Cities หรือ Shell มองผ่านเลนส์สู่เมืองแห่งอนาคตนั้น เป็นโครงการความร่วมมือระหว่าง Shell กับกระทรวงพลังงานที่เป็นการศึกษาแนวโน้มของเมือง และก็เพื่อสร้างความเข้าใจถึงวิธีการใช้พลังงานของเมืองใหญ่ ๆ ทั่วโลก รวมถึงทำความเข้าใจถึงผลกระทบจากการขยายตัวของเมืองอีกด้วยค่ะ
และตอนนี้เก่งก็อยู่กับดรโชแล้วนะคะ ผู้ที่จะมาทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ New Lens Scenario ที่ดีขึ้น ส่วนเรื่องราวนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปพูดคุยกับดรโชพร้อมกันเลยค่ะ ดรโชคะก่อนอื่นต้องขอสอบถามก่อนเลยว่าอะไรคือแนวคิดเบื้องหลังของคำว่า New Lens Scenario จาก Shell คะแล้วมันส่งผลยังไงกับเมืองในอนาคตด้วย
Firstly, may I say that scenarios are something that we develop in Shell. We've been doing scenarios now for more than 40 years.
Wow.
And this, I believe, is unique in the business world. But we do believe that by looking at different alternative future contexts,
Yeah.
we helped our decision makers to make more robust business decisions. We do different types of scenarios, and what you're referring to with the new lens scenarios are the big picture, long-term energy scenarios that we build every 4 to 5 years. You have to look far out in order to see these big changes in the energy landscape. It's not just changes in terms of energy supply, it's also what we expect in terms of energy demand. Over the long term, we expect energy demand to rise quite considerably, and that's largely because of the growth of the developing world. We see them as living standards rise, wanting to consume more energy. Developed countries will continue to grow as well, but they will use energy more efficiently.
ตอนนี้เก่งอยู่กับคุณอัสดาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอัสดาคะอยากให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า New Lens เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับประเทศของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกรุงเทพค่ะ
ผมคิดว่าก็คงเป็น 3 เรื่องใหญ่ ๆ ที่เชลมองอยู่นะครับ
ค่ะ
เรื่องของที่เราเรียกว่า Smart Mobility คือเรื่องที่1เนี่ยก็คือเรื่องของ Smarter Product ก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ค่ะ
เพื่อช่วยประหยัดพลังงานมากขึ้น ใช้ให้สะอาดมากขึ้น อย่างเช่น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแก๊ส เรื่องของ <clears throat> biofuel ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ที่ช่วยประหยัดน้ำมันก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ เรื่องที่ 2 เกี่ยวกับเรื่อง Smarter Infrastructure ก็คือเรื่องที่เราคุยกันวันนี้
ค่ะ
นะครับ เรื่องของการวางผังเมือง การออกแบบเมืองให้ใช้พลังงานน้อยลง ในอนาคตเนี่ยจำนวนประชากรของกรุงเทพก็จะขยายตัวมากขึ้นนะครับ ก็มีการพูดถึงว่า 20-30 ล้านคนเหมือนกัน เพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
เรื่องที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยก็จะมีผลกระทบกับเมืองไทยด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะเมืองเนี่ยให้กระชับตัวมากขึ้น
ค่ะ
ถ้ายิ่งขยายเยอะก็จะใช้พลังงานมากขึ้น
อืม
งั้นเวลามีคนมากระจุกตัวอยู่ในเมืองเยอะขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ก็จะใช้ทั้งพลังงานมากขึ้น ใช้อาหารมากขึ้น น้ำมากขึ้น เราก็ต้องวางแผนได้แต่ตอนนี้ อันที่ 3 ก็คือ smarter usage ก็คือเรื่องของการใช้อย่างประหยัด สามัญสำนึกในการใช้ ความรู้ว่าจะใช้พลังงานยังไงให้ประหยัด
นี่แหละค่ะ เราจะเห็นได้ว่าการวางผังเมืองนั้นมีผลต่อการใช้ทรัพยากร การใช้พลังงาน แล้วก็มีผลต่ออนาคตของเมืองรวมถึงประชากรในนั้นด้วยนะคะ ดังนั้นจึงอยากให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญในสิ่งนี้ และหันมาร่วมมือกันช่วยพัฒนากรุงเทพของเราให้เป็นเมืองที่ยั่งยืนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของเก่งแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ